สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปบทเรียนวิชาการตลาดเครือข่ายสังคม บทที่ 3 ความรู้เกี่ยวกับ SEO ในธุรกิจยุคดิจิตอล อาจารย์ผู้สอนผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชนินทร์ พุ่มบัณฑิต เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ความหมายของ SEO SEO คือการทำให้เว็บไซต์มีประสิทธิภาพและรองรับการติดอันดับบน Google จะทำให้มีคนเข้ามาชมเว็บไซต์มากขึ้น เป็นร้านค้าอันดับต้นๆ ที่ลูกค้าเลือกซื้อ และทำให้ยอดขายของสินค้าเพิ่มขึ้น ลักษณะของคีย์เวิร์ดที่ใช้ในเว็บไซต์ธุรกิจ 1. Brand Keyword 2. Product Keyword 3. Short Tail Keyword 4. Long Tail Keyword 5. GEO Targeting Keyword 6. Short Time Phrase Keyword 7. Long Time Keyword หรือ Evergreen Content 8. Season Keyword 9. Positive Barter Inter Keyword วิธีการทำ SEO 1. ดูว่าลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายต้องการค้นหาอะไร 2. สร้างหน้าเว็บเพจให้เอื้อต่อการค้นหา 3. ให้ทั้งคนและระบบเข้าถึงเว็บไซต์ได้ง่าย 4. สร้างแบ็กจากเว็บไซต์อื่น 5. ติดตามความเปลี่ยนแปลงของ SEO ของเว็บไซต์ เครื่องมือที่ช่วยทำ SEO 1. Lighthouse Intention เครื่องมือที่ใช้สำหรับตรวจสอบคุณภาพเว็บไซต์ 2. Web Developer Plugin เครื่องมือที่ช่วยพัฒนาและดูแลเว็บไซต์ 3. Google Analytics Debugger เครื่องมือสำหรับวิเคราะห์และเก็บข้อมูลเชิงสถิติของผู้เข้าชมเว็บไซต์ 4. Observe Point เครื่องมือที่ใช้วิเคราะห์และตรวจสอบแท็กในหน้าเพจ 5. SEO Minion เครื่องมือตรวจสอบลิงก์ 6. SEO Quick เครื่องมือแสดงอันดับเว็บไซต์จากฐานข้อมูลสำคัญ 7. SimilarWeb เครื่องมือที่ใช้วิเคราะห์เว็บของตัวเองและเว็บของคู่แข่ง 8. Mobile เครื่องมือที่ใช้สำหรับการเช็คคะแนน DA และ PA SEO กับธุรกิจออนไลน์ 1. เว็บไซต์ การมีหน้าเว็บไซต์เป็นของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะเริ่มทำ SEO และเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของธุรกิจได้เป็นอย่างดี 2. การจัดการต้องรวดเร็ว การมีโครงสร้างเว็บไซต์ที่ดี คือการจัดระบบและการวางส่วนต่างๆ ภายในเว็บให้เป็นระบบระเบียบให้ดี 3. คอนเทนต์ที่โดนใจ บทความที่ดีมีคุณภาพ จะทำให้ร้านค้าออนไลน์ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก 4. คีย์เวิร์ด เป็นคำบอกตัวตนของสินค้า เป็นคำเฉพาะเจาะจง ไม่ยาวจนหรือสั้นจนเกินไป เป็นคำที่สอดคล้องเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆของธุรกิจ 5. โซเชียลมีเดีย เป็นการใช้ช่องทางสื่อโซเชียล เป็นกลยุทธ์ในการทำการตลาดออนไลน์ ช่องทางการโปรโมท SEO กับกลยุทธ์การตลาดออนไลน์ 1. เป้าหมายคือใคร ควรดึงดูดลูกค้าที่มีความสนใจสินค้าหรือบริการเข้ามายังเว็บไซต์ 2. ลูกค้าใช้โทรศัพท์มือถือมากกว่าคอมพิวเตอร์ ปัจจุบันการค้าขายต่างๆ นิยมอยู่ในรูปแบบตลาดออนไลน์ ตลาดส่วนมากลูกค้ามักใช้อุปกรณ์พกพา เช่นสมาร์ทโฟน 3. การเลือกใช้คีย์เวิร์ดต้องมีความสัมพันธ์ ความคุ้มค่าของการลงทุน ดังนั้นควรพิจารณาคีย์เวิร์ดให้ดีว่าจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่จากการลงทุน SEO
4. เว็บไซต์ที่ดีมีคุณภาพมีโอกาสสำเร็จมากกว่า เพราะมีความชัดเจน มีเนื้อหาคุณภาพ เป็นมิตรกับผู้ใช้ กลายเป็นโอกาสที่ดีต่อธุรกิจ 5. แบ็คลิงก์เป็นสิ่งสำคัญ การสร้างแบ็คลิงก์ควรคำนึงถึงคุณภาพมากกว่าจำนวนการทำแบ็คลิงก์ยังคงสำคัญแสดงถึงความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ 6. โซเชียลมีเดียมีบทบาทในการเป็นช่องทางสู่การเป็นเครื่องมือการตลาด ที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น 7. รู้จักตรวจสอบประสิทธิภาพของ SEO การติดตามประสิทธิภาพโดยใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์จะสามารถช่วยให้เราเข้าใจ SEO มีผลกับปริมาณ traffic และยอดขายมากยิ่งขึ้น กลยุทธ์ในการทำ SEO 1. ทำให้กลุ่มเป้าหมายรู้จักเว็บไซต์ก่อน 2. ทำเนื้อหาและออกแบบเว็บไซต์ให้น่าสนใจ 3. ให้ความรู้เกี่ยวกับประเภทสินค้าหรือบริการที่ขาย 4. ขายของ 5. กระตุ้นให้ลูกค้าได้เขียนรีวิวสินค้าและบอกต่อ 6. Backlink ให้ความสำคัญกับ backlink Backlink คือ traffic ส่งกลับมาที่เว็บไซต์ของเราเพื่อทำให้เว็บไซต์มีคนเข้ามาดูมากขึ้น ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น Backlink แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ backlink ที่ควบคุมได้ คือช่องทางที่ใช้สร้างลิงก์กลับมาที่สามารถควบคุมได้เองบนสื่อออนไลน์ของเรา เช่น Facebook Page YouTube Twitter Line หรือแม้แต่การซื้อลิงก์ในเว็บไซต์อื่นๆ บทความหรือสินค้าของผู้อื่นที่สามารถส่งลิงก์กลับมาหาเราได้ 2. Backlink ที่ควบคุมไม่ได้ คือการส่งลิงก์จากผู้อื่นๆ ที่ส่งมาหาเรา เช่น บทความหรือสินค้าของคนอื่น ที่สามารถลิงก์เข้ามาหาเราได้